วันนี้ผมก็จะพามาปรับโหมดน้ำมัน รถตระกูล Honda ครับ คันนี้เป็น Honda หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบแปด ครับ ส่วน ปลั๊กตัวปรับจะของปี สองพันสิบสอง ถึง ปี สองพันสิบสอง ขึ้นไปครับ จะอยู่ใต้เบาะ แถวบริเวณใต้เบาะครับ ปลั๊กสีแดงๆตัวนี้ครับ ส่วนปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ จะอยู่ ใต้ เบ้ากุญแจครับ อยู่แถวบริเวณนี้แหละครับ ของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวแรกครับ ส่วนวิธีปรับของเราก็ให้ หาสายไฟหรือลวดแบบผมก็ได้ครับ การเสียบก็ หันติ่งตัวนี้ครับ ติ่งตัวนี้ขึ้นด้านบนครับ จะอยู่คู่ซ้ายครับ สายสีเขียวน้ำเงินนี่ครับ สองเส้นนี้ครับ ให้เสียบเข้าไป คู่นี้ครับ ครับ หลังจากเสียบเสร็จให้เรามา ปิดคันเร่งให้สุดครับ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ แล้วดูไฟโค้ดตัวนี้ครับ ให้มันกระพริบแล้วเราก็ ผ่อนคันเร่งลงครับ นี่หนึ่งครั้ง รอให้ไฟกระพริบอีกครั้งครับ นี่คือโหมดที่หนึ่งครับ แล้วต่อไปเราจะทำโหมดที่สองกัน แล้วก็ปิดคันเร่งให้สุดครับ แล้วก็มาเปิดสวิตช์ รอดูไฟครับ ผ่อนหนึ่งครั้ง ผ่อนสองครั้งครับ สองครับ นี่คือโหมดสอง ถ้าสมมติเราจะเอาโหมดสองแล้วก็ปิดสวิตช์ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกครับ ได้ดูครับ แต่โหมดสองสำหรับรถผมน้ำมันจะบางครับ บิดไม่ติดมือ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ